ให้เราก็เท่ซะด้วย เราจะกินยาโชว์เพื่อน เห็นไหม กินยามันกินไม่ยาก แล้วน้องอเลนจะกินหมดแล้ว เพื่อนก็รอดูอยู่กำลังถ่ายอยู่ครับ
แม่จะหมดแล้วนะแม่จะหมดแล้วนะ
อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บไอเราก็เท่อีกต่างหาก ทำยังไงเพื่อนๆจะกินยาเหมือนน้องวาเลนนะยามันไม่ขมหรอก
แม่จะหมดแล้วนะ แม่จะชนะแล้วนะแม่จะชนะแล้วนะ
ยาก็อร่อยมากเลย
นี่ของแม่เหลือนิดเดียว จะชนะละมาใครจะหมดกัน
น้องเรียนก็เท่ซะด้วย กินยาอร่อยมากเลย ของเล่นก็เยอะแยะโอ้โหใกล้หมดยังครับ
นี่วันนี้จะหมดแล้ว
โอ้เพื่อนรอดูอยู่เดี๋ยวพ่อลงให้เพื่อนดูนะครับ
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เดี๋ยวพ่อลงให้เพื่อนดูเร็วๆเก่งมากก็ตบมือหน่อยตบมือหน่อย เก่งหลายเก่งหลาย สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ